พลพรรคนักปรุง Home Cook ปีกไก่ทอดนะครับเป็นอาหารว่างที่รับประทานได้ไม่เบื่อ สูตรนี้แนะนำครับ เพราะว่าเขามากับซอสนะครับ ซึ่งทำจากดิจองมัสตาร์ดผสมกับน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ปรุงรสให้มีรสชาติของความหอมของปาปริก้าเล็กน้อยนะครับ ด้วย Spanish paprika ครับ ตัวไก่เนี่ยเราจะเอาไปชุบแป้งก่อน โดยที่แป้งเนี่ยเราจะผสมตัว garlic salt นะครับทำให้ได้ความเค็ม ซึ่งมีมิติของความอูมามิอยู่ในนั้นด้วยครับ เรียกว่าเป็นปีกไก่ที่รสชาติพิเศษจริงๆครับ กับปีกไก่สไปซีฮันนี่มัสตาร์ดครับ เราจะหมักไก่ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น garlic salt นะครับ จะเป็นเกลือผสมกระเทียมใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้ใช้หนึ่งช้อนชาที่เราใช้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราใช้ในการหมักนะครับ แล้วก็ผสมกับนมก่อน แล้วก็คนให้ทั่วๆตัวนมของเรานะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ลงไปในชิ้นไก่ครับ เราก็พักเขาไว้ประมาณสัก สิบห้า นาทีก็พอ ซึ่งในระหว่างนี้นะครับพลก็อุ่นน้ำมันไปด้วยนะครับ ซอสของเราเนี่ยก็คือฮันนี่มัสตาร์ด ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามีมัสตาร์ดมีฮันนี่นะครับ วันนี้เนี่ยสำหรับตัวมัสตาร์ดพลจะเลือกใช้เป็นตัวนี้ครับ เป็นตัวดิจองมัสตาร์ด หรือถ้าเกิดใครชอบ French mustard ที่เป็นเป็น yellow mustard ทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือเขามีส่วนผสมของไวน์ชาร์ดอนเน่อยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็เลยทำให้รสยิ่งละมุนเข้าไปใหญ่เลยครับ ในวันนี้นะครับเราจะใช้มัสตาร์ดอยู่ที่ หกสิบ กรัมครับ และน้ำผึ้งจำนวนเท่ากันครับ หกสิบ กรัมครับ นอกจากน้ำผึ้งแล้วก็มัสตาร์ดนะครับ สูตรนี้พลจะเพิ่มสีสัน แล้วก็กลิ่นอายความหอมของพริกปาปริก้าแบบของ Spanish นะครับ ด้วยตัวนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็น stick pack นะครับ ก็คือจะมาเป็นแท่งๆแบบนี้เขาจะแบ่งปริมาณมา สาม กรัมนะครับ ต่อการใช้งานเนี่ยเรียกว่าเราได้แบบกลิ่นหอมที่สดใหม่จริงๆนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผสมอะไรเลยครับ ดังนั้นจึงทำให้เราหมดห่วงเรื่องเครื่องเทศของเราจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ปัญหานั้นจะหมดไปเลยครับ คนนะครับให้ตัวซอสของเราเนี่ย เข้ากันดีครับ รสเผ็ดของเขาจะไม่ได้เผ็ดแบบแสบร้อนนะครับ แต่จะเป็นพริกที่ เรียกว่ามีความหวานแล้วก็ความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ครับ ตัวซอสเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนที่เราเสิร์ฟเนี่ย เราจะใช้เป็นพาสเล่เป็นผักชีหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นต้นหอมครับผม น้ำมันของเราร้อนแล้วนะครับ ในการทอดนะครับ เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับ ไก่ของเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวเอาซอสมาวางไว้ด้านหลังก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งสำเร็จรูปนะครับ แป้งทอดกรอบ ไม่ต้องสะบัดนมออกเยอะมากนะครับ ให้มีนมเล็กน้อยได้ครับ นี่นะฮะ อ่ะคลุกแป้งครับ ลงทอดครับ เพื่อการทำงานที่ง่ายและประหยัดน้ำมันนะครับเราทอดทีละครึ่งครับ ถ้าเราทอดครั้งเดียวหมดเนี่ยเราต้องใช้น้ำมันเยอะใช่ไหมครับ เราทอดทีละครึ่งเราก็จะประหยัดน้ำมัน เราลองดูจากฟองน้ำมันนะครับพอฟองน้ำมันเริ่มน้อยลงนะครับแปลว่าไก่ของเราสุกดีแล้วครับ แนะนำนะครับเวลาที่เราทอดไก่เนี่ยเราก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด นาทีนะครับดังนั้นก่อนที่เราจะไปคลุกกับซอสนะครับเราควรต้องพักเขาก่อนเพื่อให้เขาคลายความร้อนนะครับตัวแป้งด้านนอกเนี่ย ก็จะกรอบขึ้นด้วยถ้าเราไปคลุกตอนร้อนๆเลยนะครับแป้งมันจะนิ่มเร็วครับผม อ่ะแล้วก็ใส่ลงไปคลุกกับซอสเลยครับ ปีกไก่ทอดสูตรนี้มีดีที่ซอสนะครับเพราะฉะนั้น ใช้เวลาในการเคล้านิดนึงครับโอ้โหได้ยินเสียงไหมครับ คือถ้าเผื่อมันไม่กรอบเนี่ยมันจะไม่มีเสียงแบบนี้นะฮะ เคล้าจนเรารู้สึกเลยนะครับว่าซอสในชามเนี่ย แห้งไปแล้วนะฮะหายไปเลยแปลว่าถ้าเผื่อเขาหายไปเขาก็มาอยู่บนชิ้นไก่ของเรานี่แหละครับ หาแล้วครับขออนุญาตชิมนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นปีกไก่อีกรสชาติหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากปีกไก่เกาหลีหรือว่าปีกไก่ซอสแจ่วอะไรที่เราจะทานประจำนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ลองจริงๆเชื่อว่าหยิบชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ยครับหยุดไม่ได้อย่างแน่นอนครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ